เบิ่งนำกันนี่แหละ ปิ้งใส่ใบตองมันมีเนื้อมีหมูนะครับ มีเนื้อมีหมู แล้วกะอิหยังเกาะ มันเป็นหน่วยน้อยๆ ไหมพี่น้อง มันบ่สุก ไหม้ดีกว่าบ่สุกครับพี่น้อง มาแกะเบิ่งนำกันครับ เนื้อนะครับ เดี๋ยวพี่กันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผม จ่ากวางแชนแนลคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่ากวางได้ไส้กรอกนะครับ บ่แม่นอาหารว่างเด้อครับ จ่ากวางปิ้งใส่ใบตองนะครับ เป็นไส้กรอกนะครับ จากช่องของอ้ายทรายนะครับ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดไส้กรอกหมู แล้วก็ไส้กรอกเนื้อนะครับ จำหน่ายเด้อครับ เพิ่นฝากมาให้จ่ากวางซิม ก็เลย <laughs> เอามาปิ้งใส่ใบตองครับ จักสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ยังบ่ได้เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งนำกันนี่แหละ ปิ้งใส่ใบตองมันมีเนื้อมีหมูนะครับ มีเนื้อมีหมู แล้วก็อิหยังเกาะ มันเป็นหน่วยน้อยๆ ไหมพี่น้อง ไส้กรอกอิหยังคล้ายๆ ไส้กรอกอีสาน แต่มันเป็นวุ้นเส้นขนาดน้อย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งมันดำขนาดใดจัก <laughs> ย้านมันบ่สุกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้เห็นเนาะ ต้องทดลองเบิ่ง โอ้ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เดี๋ยววางกันปึ๊บ เอานี่แหละ แกะใส่นี่แหละพี่น้อง ทั้งไหม้ทั้งหยังอยู่นำกันนี่แหละครับ สูตรจ่ากวางเนาะ อุ้ย โอ้ เอา <laughs> ต้องลุ้น ต้องลุ้นพี่น้อง เพื่อป้องกันมันบ่สุก ไหม้ดีกว่าบ่สุกครับพี่น้อง มาแกะเบิ่งนำกันครับ เนื้อนะครับ เดี๋ยวพี่น้องสนใจ เดี๋ยวผมสิวางลิงก์ไว้ให้เด้อพี่น้อง เอา โอ้ สุกพี่น้องครับ เบิ่ง เห็นบ่ ปานแกะอันนี้เบิ่งเนาะ เบิ่งนำกันพี่น้อง มืดพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อครับตรงนี้พี่น้อง มันจั่งใดบ่ คือจั่งตกได้ตกดีแท้บ่ พายุเข้าหรือใดบ่ ฝั่งนี้เป็นหมูกับวุ้นเส้นครับ ฝั่งนี้สิเป็นเนื้อพี่น้อง เอา แกะเบิ่งซี่ล่ะ สูตรจ่ากวางจั่งซี่ล่ะครับพี่น้อง โอ้ งามพี่น้อง เบิ่ง <laughs> นี่ อันนี้เนื้อครับ อุ้ย อันนี้หมู แต่ว่าฮ้อนพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเอาซ้อนมานำบ่เนาะบัดนี้พี่น้อง บ่ได้เอามาเลยเนาะ มาพี่น้องมา ไส้กรอกหมู ไส้กรอกเนื้อ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับ ของอ้ายทรายนะครับ อ้ายทรายหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ครับ เพิ่นขายเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจ่ากวางสิวางลิงก์ให้พี่น้อง สนใจไปสั่งซื้อนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันฮ้อนเนี่ย <laughs> เอาพริกใส่ บ่ได้กระเทียมมาเด้พี่น้อง เอา นี่ ส่วนนี้เป็นเนื้อพี่น้อง แบบนี้พี่น้อง เข้ากันครับ มันได้รสชาติแบบบ้านๆ เฮาอีหลีพี่น้อง มีแต่เนื้ออย่างเดียว เห็นบ่ บ่มีเส้นเลย กับเนื้อ กับเนื้อคักขนาด นี่ เฮ้ย พวกกินได้เนาะ เขาได้ขิงมาใส่จักหน่อยหนึ่งคักพี่น้อง กินจั่งซี้แหละครับ ไส้กรอก เอามันจ่ากวางกินผู้เดียวพี่น้องแบบนี้ <laughs> มา เอาหยังก่อน วุ้นเส้นเนาะ เอาหน่อยครับ โอ้ มัน เอาเสือกเลย เสือกพี่น้อง มันบ่แม่นเอ็นหมู เสือกพี่น้อง โอ้ ผมมาต้องแยกนะพี่น้อง อันใดเป็นเสือก อันใดเป็นเอ็นหมู เอาออกก่อน เปิด เปิด โอ้โห ฮ้อนๆ ก้อนน้อยๆ นี่เป็นวุ้นเส้นครับ รอบหมู หมูก็ต้องคือเก่าพี่น้อง พริกใส่ ขนาดถิ่มไว้จักคราวเลยว่ามันสิเซาฮ้อน มันบ่เซา เย็นแล้ว กระยึกกระยือ ยึกยักยึกยัก บ่แม่นสูตรใหม่เด้พี่น้อง จั่งบ่ได้จับยัดใส่หลาย <laughs> เอา นี่ จุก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 เข้าไปแล้ว เอาจักห้าหน่วย พร้อมแล้วลุยพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับ คงสิพอไว้ส่ำนี้แหละครับ กับหมกไส้กรอกเนาะ ใส่ใบตองนะครับ ของอ้ายไส้นะครับ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะครับ พี่น้อง เพิ่นฝากมาให้จ่ากวางกิน ให้ได้ซิมนะครับ มีเนื้อ มีเนื้อ <laughs> มีเนื้อ มีหมู แล้วก็มีหน่วยน้อยๆ นี่เป็นวุ้นเส้นทั้งเบิดนะครับพี่น้อง เพิ่นจำหน่ายพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าพี่น้องสิซื้อ เดี๋ยวจ่ากวางสิวางลิงก์นะครับ ลิงก์ในการติดต่อสอบถามในการซื้อกับเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นฝากมาให้จ่ากวางกินนะครับ ขอบบุญขอบคุณน้องหลายๆ เด้อครับ แล้วก็ขอบคุณอ้ายไส้นะครับ ที่ฝากนะครับ ไส้กรอกแซ่บๆ จังซี่มาฝากนะครับ จ่ากวางก็เลยเอามาหมกเนาะพี่น้องเนาะ คงสิพอไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ และคอมเมนต์ทุกๆ คอมเมนต์ที่ส่งให้กับจ่ากวาง มื้อนี้มาค่ำเนี่ย ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศช่วงนี้บ่ค่อยเป็นใจปานใดนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ